พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์ทั้งหลายได้ทำงานอย่างหลากหลาย บางครั้งทูตสวรรค์เป็นผู้ส่งเสียงแตรบอกกล่าวถึงเรื่องต่างๆที่มาจากพระเจ้า หรือมีการใช้เสียงเพื่อเตือนให้ผู้คนในโลกที่ไม่ค่อยตระหนัก หรือไม่ค่อยระวังในการดำเนินชีวิต ในหนังสือวิวรณ์กล่าวถึงทูตสวรรค์ได้มานำให้รับรู้ธรรมชาติแห่งสวรรค์ที่จะเป็นมรดกสำหรับการช่วยให้รอด โดยเริ่มจากการนำให้ไปดูนิมิตที่เป็นภาพของสตรี คริสตชนต้องเรียนรู้ว่า เราจะถูกนำให้สามารถเห็นภาพสวรรค์อย่างชัดเจน เราต้องพยายามทำตัวให้เข้าใกล้สวรรค์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาศัยการเพ่งรำพึงภาวนาและการมีความเชื่อความศรัทธา ซึ่งมุ่งสู่สวรรค์อันเป็นจุดหมายของพระศาสนาจักรที่มีความสมบูรณ์ ทุกสิ่งต้องสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้า ที่มีการกล่าวถึงการเป็นเจ้าสาวของลูกแกะ การแสดงให้เห็นภาพกรุงเยรูซาเล็มที่กำลังลงมาจากสวรรค์นั้น เราได้รับรู้ว่า ความสุขประกอบอยู่ในการมีชีวิตสอดคล้องสัมพันธ์กับพระเจ้า โดยวิวรณ์ได้บรรยายสภาพของสวรรค์ที่มีทั้งความสุขใสรุ่งโรจน์ล้ำค่า มีการกล่าวถึงกำแพงที่หมายถึงความมั่นคงตลอดไป ผู้ที่บรรลุถึงสวรรค์นั้น จะอยู่สถานที่ที่ปลอดภัย เขาได้พ้นไปจากความชั่วร้าย และในการพรรณนาถึงส่วนต่างๆ ลักษณะขององค์ประกอบอื่นๆ เพื่อบอกว่าสวรรค์นั้นกว้างใหญ่ และมีที่เพียงพอสำหรับผู้ดำเนินชีวิตเป็นประชากรของพระเจ้า ในส่วนหนึ่งที่บรรยายถึงคือ กำแพงเมืองนี้ตั้งอยู่บนฐานศิลา 12 ฐาน บนฐานศิลามีชื่อของบรรดาอัครสาวก ทั้ง 12 ขององค์พระเยซูเจ้า เป็นการบ่งบอกว่าพระศาสนาจักรตั้งมั่นอยู่อย่างมั่นคงปลอดภัย และเต็มเปี่ยมด้วยความสุข อัครสาวกเป็นรากฐานของพระศาสนาจักร เนื่องจากอัครสาวกทั้งหลายต่างทำหน้าที่สั่งสอนและให้หลักคำสอนเกี่ยวกับพระวรสารอย่างดีเลิศ และมีพระสถานส่องสว่าง ทั้งนี้อัครสาวกทุกคน ผูกพันต่อกันและผูกพันกับพระเยซูเจ้าเสมอ สวรรค์เป็นเช่นนี้ด้วยคือทุกส่วนผูกพันกับพระเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้พยายามสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับพระเยซูเจ้า และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนพี่น้องทุกคน
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด